สิอีกเฮ้ย โดน โดนโดนยิงอยู่อะ
การทดลองทางวิทยาศาสตร์ของเด็กๆทั้งสองคนนั้นจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามกัน พืชที่เห็นในภาพเรียกว่าต้อยติ่ง เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก เป็นพืชในวงเหงือกปลาหมอ เติบโตได้ทั้งในกลางแจ้งและในร่ม ต้นเมื่อโตเต็มที่สูง หกจุดห้า นิ้ว ใบกลมรีตาแตกยอดได้สี่ข้าง ออกดอกสีม่วงสีน้ำเงินเฉพาะตอนฤดูฝน เมื่อผสมเกสรแล้วจะให้เมล็ดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง เมล็ดอยู่ในฝัก เมื่อฝักแก่จะกลายเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำ พอฝักโดนน้ำก็จะแตกออกทำให้เมล็ดกระเด็นไปตกที่อื่นคล้ายกับระเบิดนั่นเอง และที่สำคัญรากของต้อยติ่งสามารถใช้เป็นยารักษาโรคได้ เช่น โรคไต โรคไอกรน แม้แต่เป็นยาขับเลือดได้ และการทดลองในครั้งนี้ เราจะให้เด็กๆทั้งสองคน ได้มานับเมล็ดต้อยติ่งกันก่อน โดยแบ่งเป็นกอง กองละสิบเมล็ด อ่ะเร็วๆช่วยกันนับเร็วเร็วๆ หนึ่ง สาม สี่ เอ้าแล้วสองหายไปไหนอะนับสามก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมานับสองทีหลัง เฮ้ยโรงเรียนไหนสอนเนี่ย เมื่อแบ่งกองเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆมานับจำนวนกอง คูณกับจำนวนสิบที่ได้
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
สิบสามกองมีทั้งหมดกี่เมล็ด
สิบเมล็ด
สิบสามกองกองละสิบเมล็ดรวมทั้งหมดกี่เมล็ด สิบสามคูณสิบได้เท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
จากนั้นทุกคนก็ช่วยกันโกยเมล็ดให้เป็นกองกองเดียวกัน ซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ เมล็ด และก็ถึงขั้นตอนที่สำคัญ คือการนำสเปรย์ฉีดน้ำมาฉีดพรมที่เมล็ดต้อยติ่ง
ฉีดให้กระจายให้ทั่วให้ทั่วเลย ฉีดให้ทั่วเลย
จากนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเมล็ดต้อยติ่งระเบิดออกมา
อุ้ย สิอีกเฮ้ย โดน โดนโดนยิงอยู่อะ เฮ้ย ฉีดตัวเองเนี่ยเฮ้ย โอ้ย
เด็กๆก็สนุกกับการฉีดน้ำไปด้วย สังเกตการระเบิดของเมล็ดต้อยติ่งไปด้วย
อ้ายเจ็บเจ็บ โอ้ยเอาไอ้ตรง
และแล้วเมล็ดต้อยติ่งทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ เมล็ดก็ทยอยระเบิดออกมาจนหมดสิ้น การทดลองนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าการขยายพันธุ์พืชของเมล็ดต้อยติ่งสามารถทำได้ด้วยการระเบิดตัวเองให้กระจายไปโตที่อื่น เด็กๆก็ทดลองกันได้นะครับ ข้างๆบ้านมีพันธุ์พืชเมล็ดต้อยติ่งก็ลองเก็บมาเล่นกัน